ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง กะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้กะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ มาทำบุญเปิดโชคเปิดลาภอยู่วัดหุบบอนเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นกะขอน้อมอนุโมทนาสาธุเนาะค่ะ ในทุกๆบุญที่ได้เฮ็ดมื้อนี้เนาะค่ะ ขอให้พี่น้องเอฟซีกะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะ วันที่ 17 มกรา ปี 68 เนาะค่ะพี่น้อง มาด้วยโชคลาภ เสียงกะค่อนข้างที่จะดังแน่เนาะค่ะ ลมกะแฮงแฮงมื้อนี้ มื้ออื่นเนาะค่ะ พี่น้องผู้ใดว่างกะสามารถไปเอาโชคเอาลาภนำกันได้เนาะค่ะพี่น้อง อยู่วัดถ้ำสาริกา วัดเขาชะโงก วัดมณีวงศ์ แล้วกะสถานที่ที่เปี่ยมไปด้วยบารมีเนาะค่ะ กะดงละครเนาะค่ะ บารมีปู่พญานาคองค์ขาวเนาะค่ะพี่น้อง แล้วกะบารมีแม่สุนันทาเนาะค่ะ อาจจะเว้าบ่ค่อยได้ยินปานใดเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยเนาะค่ะ กินข้าวกินน้ำเพิ่งแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปเบิ่งความสวยงามของวัดวาอาราม แล้วก็ไปเบิ่งความสวยงามของปู่พญานาคแม่ย่านาคราชที่สำคัญ วัดหุบบอนแห่งนี้เนาะค่ะ บารมีปู่โสมวัดเขาน้อยเนาะค่ะ ทุกๆครั้งที่เดินทางมาขอพรกะประสบความสำเร็จเนาะค่ะ พี่น้องผู้ใดที่เป็นสายแบบเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ หรือว่าผู้ใดที่มักซื้อเลขเนาะค่ะ ก็แนะนำเนาะค่ะ มาวัดหุบบอนเนาะค่ะ สักการะปู่ย่าพญานาคราชแล้วอย่าลืมเนาะค่ะ ปู่โสมเขาน้อยเนาะค่ะ คือแบบ คือที่สุดนะพี่น้องในเรื่องโชคลาภ ส่วนมากลูกหลานผู้ใดแวะเวียนมาก็มักจะได้โชคได้ลาภ บ่ว่าจะเป็นโชคลาภรัฐบาลหรือใดๆก็ตามแต่เนาะค่ะ บางเรื่องก็เว้าบ่ได้เนาะค่ะพี่น้อง มันจะแบบจั่งใดเด้อ มันก็บ่ถืกบ่ควรเนาะค่ะ มดอันนี้กัดเจ็บเด้ ก็จะประมาณนั้นเนาะค่ะพี่น้อง ก็วันอาทิตย์เนาะค่ะพี่น้อง ก็เฮ็ดโรงทานพี่น้อง โรงทานก๋วยเตี๋ยวนั่นล่ะ เพิ่นมีให้ร่วมเป็นเจ้าภาพอยู่ ผู้ใดที่อยากเป็นเจ้าภาพก็สามารถไปติดต่อทางวัดได้เนาะค่ะพี่น้อง วัดถ้ำสาริกานะ ใครสิเป็นเจ้าภาพโรงทานก๋วยเตี๋ยว ตอนนี้ทางวัดก็บ่ทันได้มีหยังจัดสร้างหรือว่าใดๆเนาะค่ะ เพราะว่าตอนนั้นเพิ่นก็มีหยังล่ะ ซื้อที่เนาะค่ะพี่น้อง ก็มีโอกาสได้ไปถวายปัจจัยตามกำลังเนาะค่ะ ในการซื้อที่ถวายวัดเนาะค่ะพี่น้อง ก็มีพี่น้องเอฟซีเนาะค่ะ ที่เพิ่นมีโชคมีลาภ เพิ่นก็ไปร่วมทำบุญกับทางวัดเนาะค่ะพี่น้อง ข้อยบ่มีหยังให้ดอกพี่น้อง คุมื้อนี้พาเบิ่งความสวยงามตามวัดวาอาราม แล้วก็พาแบบทำบุญ แล้วก็เบิ่งหม่องหั้นหม่องนี้ไปเรื่อยๆเนาะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ข้อยก็บ่ค่อยได้มีงานอิหยังวุ่นวาย เพราะว่าข้อย จั่งใดเนี่ย งานบางอย่างข้อยก็วางมือแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ข้อยเมื่อย ข้อยบ่อยากอิหยังคุมื้อนี้ บางเทื่อข้อยก็คิดเด้ ข้อยก็บ่ได้ลำบากขนาดนั้นเด้พี่น้อง เอาจริงๆ ข้อยก็พอมีพอกิน ถึงสิบ่ได้รวย ข้อยก็พอมีพอกิน บางเทื่อข้อยก็มาคิดว่า เออ กูเฮ็ดงานอิหยังกะดอกกะเดี้ยลางเทื่อ ก็อาจจะเป็นอายุเฮาหลายแล้วเนาะค่ะ ตอนนี้ก็อายุ 33 แล้วเนาะค่ะพี่น้อง ก็อาจจะแบบเมื่อยกับหน้าที่การงาน เพราะว่าเฮ็ดงานตั้งแต่อายุ 20 เนาะค่ะ 20 กว่า ก็เรียนจบก็เริ่มเฮ็ดงานก็ๆแก๊กๆไปเนาะค่ะ มาเฮ็ดหนักๆตอนอายุ 20 กว่านี่พี่น้อง 10 กว่าปีละ มันก็เมื่อยเนาะคน ก็อยากให้พี่น้องที่ติดตามเนาะค่ะพี่น้อง บางเทื่อก็อาจจะบ่มีโชคลาภให้เนาะค่ะพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะ เพราะว่าเจี๊ยบก็บ่รู้ว่ามันสิออกหยังเนาะ ก็เมื่อย ก็ช่วงนี้ก็บ่อยากออกฤทธิ์ออกเดชเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าพ่อก็ป่วยแฮงเนาะค่ะ จักสิส่ำใดเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าต้องแบบใส่เครื่องออกซิเจนตลอด 24 ชั่วโมงเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็ป่วยมาหลายปีแล้วล่ะ เบาหวานก็ 4-5 ปี ตัดขาไปแล้ว ล่าสุดก็มะเร็งในลำไส้ระยะสุดท้ายเนาะค่ะพี่น้อง ก็ตามอาการ เพราะว่าตอนนี้ก็บ่กินข้าวกินน้ำ ข้อยก็บ่มีกระจิตกระใจสิมาเฮ็ดอีหยังดอกช่วงนี้ ข้อยเว้าตรงๆ บ่อยากออกฤทธิ์ออกเดชอีหยังช่วงนี้ คิดแต่นำพ่อเนาะค่ะพี่น้อง คนเฮาก็เข้าใจอยู่ค่ะว่าคนเฮาอ่ะ เกิดมามันก็ต้องตายทุกคนแหละพี่น้อง แต่ว่าถ้ามาเจอกับเจ้าของบางเทื่อ อย่างเช่นพ่อแม่ พ่อแม่เฮาก็มีผู้เดียวเนาะค่ะพี่น้อง ถึงเฮาจะเข้าวัด พยายามปล่อยวางส่ำใด แต่ความแบบห่วงหาอาทรมันก็ต้องมีอยู่แล้ว เพราะว่ามันก็พ่อแม่เฮาเนาะ ก็จักสิว่าจั่งใด เมื่อยตั๊วพี่น้อง คู่มื้อนี้
ทำอะไรไม่ได้ครับ
บางท่านก็บอกมาว่าให้โชคลาภแหน่ พ่อเจี๊ยบบอกว่าเจี๊ยบก็บ่รู้ เพราะว่าเจี๊ยบก็บ่ทันได้ซื้อเนาะค่ะ งวดนี้ก็บ่ทันฮู้ เพราะว่ามื้ออื่นก็ไปเฮ็ดโรงทานถวายผ้าตงผ้าไตร ข้อยก็เบิ่งสถานการณ์คือกัน ข้อยก็บ่ได้ให้หวยแม่นขนาดนั้น บังเอิญมันเข้าเกือบ นั่นล่ะ อย่างที่เห็น บังเอิญมันเข้าซื่อๆ พี่น้อง บ่แม่นเรื่องบุญบารมีข้อยดอก มันก็เป็นนำบุญหมู่เจ้าหั่นล่ะ หมู่เจ้าถืก แม่นบ่เอาเลขนำข้อย หมู่เจ้าก็ถืกอยู่ดี ถ้าหมู่เจ้ามีบุญพอบารมีพอนะ ข้อยให้ไปมันบังเอิญเข้าซื่อๆดอก ก็มีเอฟซีบางท่านเพิ่นบอกว่า ถืกเลขอะบ่เกี่ยวกับคนให้ดอก ถ้ามีบุญน่ะ เอานำไผก็ถืก บางคนก็บ่ได้แม่นเอฟซี ก็มีเอฟซีอยู่ แล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างล่ะ ข้อยก็บ่อยากเว้าหยัง ข้อยเมื่อยคุมื้อนี้ แต่พ่อข้อยป่วยข้อยก็เมื่อยล่ะ คือเจ้าเข้าใจความรู้สึกข้อยบ่ ข้อยก็เลยบ่ได้ให้โชคลาภแล้ว เพราะว่ามันกระดาบสองคม ข้อยบ่ทันอยากไปเกิดไว ข้อยยังอยากสร้างบุญสร้างบารมี ข้อยก็บอกอยู่ ผู้ใดว่างก็ขึ้นมาหาข้อยอยู่วัด ตอนนี้ข้อยประจำอยู่วัดถ้ำเขาประทุนกับเขาชมพู่ ไผว่างก็ขึ้นมาเลย ข้อยก็เขียนให้เบิดนั่นล่ะ แต่ว่ามันสิถืกบ่ถืกก็อีกเรื่อง ไผสิไปฮู้ว่าเลขออกปานนั้น ฮู้ปานนั้นก็ขายไร่ขายนามาซื้อจ้ะ แม่นบ่ล่ะ ข้อยบ่มีหยังดอกพี่น้อง ชีวิตข้อยก็อยู่แต่นำวัดคุมื้อนี้ บ่ได้อิหยังมากมายแล้ว ถ้าเฮามีบุญพอซื้อไปโลดพี่น้อง เลขอะ หลับหูหลับตาซื้อก็ถืก บางเทื่อก็ให้ไปก็บ่ถืกก็ต้องเข้าใจข้อยนำเนาะค่ะพี่น้อง บางเทื่อให้บ่ถืกก็จะมีคำเว้าโน่นนั่นนี่ตามมาเนาะค่ะพี่น้อง ก็ได้โปรดเข้าใจกันเนาะค่ะ เมตตาต่อกัน ให้บ่ถืกก็โดนด่า คนให้อย่าว่าเขาเถาะค่ะ คนให้แนวทางโชคลาภ คันฮู้ปานนั้นก็ซื้อเองรวยเองแล้วจ้ะ แม่นบ่ล่ะ ก็เลยตัดสินใจดีแล้วพี่น้อง บ่ได้มาแบบให้แนวทางคือแต่กี้แล้ว ก็สิพาทำบุญสร้างบารมีอย่างเดียวเนาะค่ะพี่น้อง ก็อย่างที่ว่านั่นล่ะ บุญสัมพันธ์เฮาก็ได้เจอกัน บุญสัมพันธ์เฮาก็ได้ทำบุญร่วมกัน ผู้ใดที่มีบุญสัมพันธ์ หรือว่าผู้ใดที่เมตตาข้อย ข้อยก็บ่ถิ่มบ่ปาดอกพี่น้อง ตามนั้นล่ะค่ะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปเบิ่งบรรยากาศข้างบนเนาะค่ะพี่น้อง ก็บ่มีหยังให้เนาะค่ะ นอกจากคำว่าอนุโมทนาสาธุบุญเนาะค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องคือกันเนาะค่ะ พี่น้องผู้ใดที่กำลังท้ออยู่ ณ ตอนนี้เนาะค่ะ ข้อยเบิ่งงูมันเลื้อยเลื้อยเลื้อย เจ้าบ่ต้องแปลกว่าข้อยแนม ข้อยแนมเบิ่งงู ก็สำหรับพี่น้องผู้ใดที่กำลังท้อเนาะค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้เช่นกันเนาะค่ะ สู้ๆ เนาะค่ะพี่น้อง เฮาได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี่มันประเสริฐแล้วเนาะค่ะพี่น้อง สู้ค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมสร้างบุญบารมีให้ตัวเองเนาะค่ะ สร้างบุญบารมีให้ตัวเองเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบเชื่อว่าบุญบารมีจะนำพาสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตเฮา บุญกุศลจะนำพาแบบโชคลาภสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตเฮาอย่างแน่นอนเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจี๊ยบจะไปอธิษฐานจิตเพื่อพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ เน้นทำบุญแล้วก็อธิษฐานจิตเนาะค่ะ ต่อไปนี้เนาะค่ะพี่น้อง โชคลาภก็อาจจะบ่ได้มาให้ปั๊บ เอ้ย ก็อาจจะบ่มาให้แบบดูๆ เนาะค่ะ ก็จะมีประปรายอยู่ ก็ให้ไปบางเทื่อมันก็บ่ถืกเนาะค่ะพี่น้อง ข้อยก็ย้านถืกด่า ก็เข้าใจตามนั้นเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปทำบุญกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ สู้ๆ ค่ะพี่น้อง